สวัสดีค่ะ เอ่ยร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้พามาชมเครื่องปลูกอ้อยนะคะ ตัวนี้เป็นของปัญญาประดิษฐ์นะคะ ใส่รถไถรุ่น L สี่ศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาทต่อรองได้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากเข้ามาชมสินค้าที่หน้าร้านกดพิกัดมาได้ที่ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ได้เลยนะคะ หรือไอซ์เกษตรยุคใหม่ เบอร์โทรของทางร้านนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ร้านของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ มีบริการขนส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ราคาต่อรองได้ ต่อรองได้นะคะ มีส่วนลดและของแถมให้ทุกรายการค่ะ ฝากกดติดตามร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ